ห่างเลยเด้อ
มาเด้อเก็บเห็ดเหลือง เข้าป่าพุทธนอดห้าสิบเมตรเห็นแล้ว ดอกเห็ดเหลืองทั้งนั้น ทางหน้าสับลาบอยู่ จับสิเก็บ อวยมาทั้งพี่นะปานคนมายังวะ หลายแท้หลายว่าได้เห็ดเหลืองนี่ได้ นี่ ทางนั้นทางนั้น แต่ว่า แอวบดีนี่ก็ยักยุ่งแล้วนี่กำลังออก มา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 เก็บ เห็ดเหลืองเห็ดเหลือง โอ้ยพอดงมันแล้วได้บาทนี้ได้
เป็นเทิง
โอ้ นี่ก็ได้ ทางนี้สายเขี่ยทางนี้
สายนี้อ้อมไป
อวยไปทางใดก็พอได้นี่ได้ อยากแก้แล้วได้ งามอยู่
ฝนตกบึดขึ้นเลยดิ
งามคัก เต็มที่แต่เจ็บแอวนะบาดนี้
ตายออดนะ
ก็บ่ได้นะบ่จำเป็นเอาเข้าแข็งได้อหั่นได้
บ่ได้
มาเด้อผู้ใดอยากกินเห็ดซองแทน
กระตาเฮาได้นี่
เห็ดเหลือง
ตาไผกระตามัน
นั่นกระตาเมีย
โคตรกะตา
นี่กระตาผัวของผัวสิงามก็จะดอกว่า
เอองามเบิดเลยของตาออดนะ
มันตกลงมา
ดอกใหญ่
จะนวลให้เบิ่งแหน่
มาเด้อเฮ็ดกับแก้ลุงพงสิมกให้กินนี่
เห็ดเห็ดแก่เห็ดลิ้นปีนะมกแซ่บ
เฮ็ดเอ้ยเฮ็ดลิ้นปี่
ปีนี้เทื่อทมิตไปปีนี้
เติมเนาะ